ท่านได้ช่วยปานใดยังหาโมงอยู่ตะวันนี้
อืมยังพอนอนหกโมงซ้ำ
เดี๋ยวเขาเก็บมันเลยซะ
สบายดีพี่น้อง เฮ้อเฮ้อ ไม่มีฝนเลยนะ สบายดีจ้าสบายดีพี่น้องพสุขุสุขสุหมอง บอนนะจ้า เราจะไปไหนพี่น้อง ไปด้วยกันไหมจ๊ะ วันนี้รถตาเขียว รถตาเขียวตีน ตีนหัวพี่น้อง สิบอกไทยซับลาวเด้อจ้ะเด้อ โอ้เขาก็นุนขึ้นเด้อพี่น้องเขานุนบ่ให้อัน ตีนมันคุง พื้น เพื่อบ่ให้มันแผ่กงมัน ไอ้อ้าน้ำหมอกบ่ทันได้ตกวิทย์เอาลูกมาโต่งไปแม่ให้เนี่ยปกหัวลูกไปแม่
ตรงนี้แหละ
น้ำหมอกยังตกอยู่เลยจ้อย
ผู้บ้านเมื่อแหละ
ป้า
ขายลงแน่นี่นะขายลง
ลืมบอกซะอุ้มลูกมาคอยก็บอกคิดว่าเจ้าสิพาลูกมานำข่อย
โอ้มัน
ยังน้ำหมอกพอในเช้าได้ หยาอีพ่ออ้า อ้า
บาดนี้แหละครับ
ป้าโอ้ยเจะเห็นคืนนี่น้อยแล้วใหญ่แล้วป้า
น้อยเป็น น้อยเป็นผู้ดี
จะเห็นคืนนี่มัน ซ้ำนี่มันบ่จะเห็นคืนนี่นะ คอยก็เดียวเป็นตุ่ม
บ่ดูหาบานใหญ่แล้วบ่ตัวแก่แล้วบ่ตัวบานใหญ่นี่เถอะ
มันสิแก่ยังมันอ่อนๆหนึ่ง
ไอ้ขาวเนาะ
อืมขาวค้อนม่วงได้อันนี้นะ
คนม่วงนี่ใช้ไปเอาคนม่วง
อืมพี่น้อง เก็บเห็ดขาวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อือตะสะอ่อน ยังบ่ได้แก่เฮ้ย
ฮะ
ยังบ่ได้แก่ โอ้ยยังอ่อนๆหนึ่งมันหักบานซื่อๆมันพวมบานหั่นนี่เฮ็ดอันนี้แหละจะซื้อมานะเฮ้ย
ที่ก่อนนี่บ่
อืมจะมักซื้อมาแกงนะ
คนขาว
แต่ว่าเขาปลูกเอาอ้าทุ พี่น้อง
เหม็นขี้
เหลือขี้บ่ ให้มันอันใส่เป็นเพื่อนทันแล้ว เครื่อง
ไม่ได้เอาไปไหว้บ่เบิ่งก่อน
เอาไว้ในใส่
เอาไปไหว้
อืม
เอาเอาเอา
แก่แก่ไปไว้
แก่บ่
บอกว่าแก่ไปไว้ทางผู้
เพราะไว้นี่ก็มันออกปีละเทื่อนี่แหละ
อือออกไปเลยเถอะ คือลำจะจูดมันจะคอนอย่างเอียงนี่ซุมเจ้าแก่บ่ คอนหว่าบ่เฮ้ย ซุมเจ้าแก่มาลงเตาแล้วซุมเจ้าบ่ได้อันอันนั้นนะ เอามากินเห็ดซะป้าพี่น้อง
เพื่อ
ออกอยู่เรื่อยๆได้หักบ่ทันเขาเขามาเอา
บ้านเบิ่งยายก่อน หลังพอเกี่ยวแล้วบ่
ดึงยากเว้ย อืม
ว่าแกงแซ่กบไก่ยังน้อย
แกงใส่กบไก่บ่โอ้ยสะออนเด้ อืมพี่น้อง พี่น้องจ๋าพี่น้อง อืมเดี๋ยวบักลายแล้วนี่เฮ้ยเอ้ย นี่เดี๋ยวนางแกงใส่เนาะ
เนี่ยมาบวกมาใส่เขาเลย
ยอดดอกบัวมันน่ะอีหลับไปเก็บวานนี่ จะสิไปเก็บอีบ่ อู้เมื่อคืนนี่แค่แม่นเขามาเบิ่งแต่คืนนี่เขาเอาแต่คืนนี่เฮ้ย เขาบอกป้าให้มันบานซ้ำ เขาบอกมักมันบาน เขามักมันจูมหูหู นี่ซ้ำซ้ำซุมนี้ผู้ที่แซ่บซุมนี้มันใหญ่โพดนี่นะนี่นี่ซ้ำนี่เฮ้ยนี่ แซ่บซ้ำนี่บ่คืนนี่นะ หรือ ซ้ำนี้ มันคือใหญ่ไวแต่เนาะ ป้าอีกมื้อแรกนี่แก่แล้วนี่นะ พี่น้อง โอ้ยดำเลยถูกับคอน
เกียงคากันเกียงกัน โตปวดงู
ก็ปล่อยงูใช่บ่อ๋อตัว ถึงยากเลยพี่น้อง โอ้
เรื่องการเสียมันหมดแล้ว
อืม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 
ยานี้ตัด
อะไรคือดึงยากแท้เฮ้ย
มันบ่คือได้ยา เปลี่ยน
หญ้ายังของเขานะ หญ้าพุ่มบ่
ยาพุ่ม ยาพุ่มหัวไข่
หญ้ากอนะ นะนี่หญ้าอันนี้นะมันหาได้เอาง่วงเข้ามาบ่ได้นะ อืม อืมยังอยู่ คอยเก็บสะออนมัน มื้อนี้ห่อข้าวต้มข้าวตอกท่านนี่ สงสัยอีเมมาผมบ่จักสิห่อนี่ บ้านน้องชิโน่ไปเอาของมาซีได้นะ ตีนรถกระหัว เขาสะโคนะ หลายสอบอยู่ดอกซุมน่ะสิบปลายสอบมันจะสอบใหญ่ๆ มันออกนะบอลอันอันนั้นนะมันดึงยากนี่
ลองแตก
อืมนั่นบอลมันแตกแล้วก็อันบอลคอนเป็นหูนะ ป้ามันจีมกันเถอะมันออกบ่ได้ จะมายังวันจะเห็นอืม เอามือให้ยิงแม่เบิ่งพี่น้องยิงแม่ก็สะออนแหละ
พยายามเบ็ดน้ำ
ตื่นสวยเฮ้ย
เพื่อน เติมเติมเติม ให้ที่นั่งเติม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  เติมเติมเติม เติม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 
ผัวให้มาเบิ่งแต่คืนเพิ่นว่า ไปเบิ่งดูเพิ่นว่ามันใหญ่ฉันไว้แล้วจังให้มาเก็บ โอ้ยว่าคันมื้ออื่นมาเก็บกับมื้ออื่นพุ่นแหละจังไปเบิ่งว่าไปเบิ่งให้พี่ซังว่าคือเป็นมาเบิ่งแต่คืนนี่เรียบร้อยแต่คืนนี้
เติมเติมเติม เติมเติม
เกี่ยงบุญหลูดพี่น้อง เอายากยาก <gasps> อ้าเห็ดขาวพี่น้องเอ้ยเห็ดขาว ขอนเดียว เก็บเห็ดขอนเดียว
เออ
ไปเมื่อปะ ลุงเก็บเอาแล้ว ป้อหยาเข้านะถิ่มเลยเนาะเอาบ่ได้เลย
บ่ได้แล้วมีแต่เอางัวออกละให้มันป่งไหม
ปงมามันก็บ่อยากปงเออเด้หยาอีพอกะ
งาลาวนะแต่เจ้าว่าคือกันกับเจ้าอัน
อืมคือกันแหละพี่
อันเด้อเดียวอันเด้อ
อันขึ้นน้ำงอเขาสิ อันขึ้นอันหนึ่ง
งัวเขากินหญ้าลาว
เออ นะฮะนั้นบ่ออกแล้วน้ำซ้ำมันนะฮะนะ <laughs> พี่น้อง ฮะน้ำหมอกวันเช้าตกมาเลาะแล้ว อีพ่อกะ
สบายดีเด้อ
ไอเดียว สบายดีดู
คือหญ้าดูบ่ซ้ำอีเอ้ยซั่น
มันตื่นแต่เช้าแท้ๆได้มันตื่นก่อนแม่อีกแต่ละมื้อนะ
มันบ่ซ้ำอีเอ้ยซ้ำจับแขนมาไหมก็ยังบ่อยากให้จับนะ
<laughs>
อ่ะทุทุสบายดีป้าลุง สบายดี ป้าลุง
เอา
เพิ่มมา
เอาขอเลาะขอเลาะ สิเก็บเป็นเพิ่นบ่ อืมหนึ่งเอาอีกเด้อนี่ไปต้องมากรอบนี่ เตรียมห่อข้าวต้มพี่น้อง เตรียมห่อข้าวต้มอีกแล้ว ยายจะห่อใส่ในถั่วนะจ๊ะ มันน่ะสิเอาเผือกบ่ มันจะขุดเผือกหนึ่ง ข้าวสั้นกะ ข้าวสั้นกะแกงใส่กระเพชรนี่เนี่ยแล้วก็แบ่งไว้
โอ้
โห
สิแกงไว้
งามอีดี
ไม่กินยังอันนี้นะ
ฮะ แต่มันกินยังแหละ คือพอดีเสือไก่มาแต่ยามเบ็ดพี่น้อง อ่ะว่าน้ำเม็ดเออแม่ ได้บ่เฮ้ย ไก่ ได้บ่ใช้ มันลีกล่องมาดีๆ <laughs> คือตอดเกือบบุด ได้จากโตมึงนะ แต่เช้าได้สาม ไปจนยังโคมผู้ กลางคืนได้สะ คืนสอง ตัวใหญ่บ่ ฮะ
สองนิ้ว
<laughs>
เท่ายังไงกูอ่านผมนะ
เจ้าแค่นี้ก็ใหญ่แน่
เบ็ด
โอ้ใส่ไปป่าหมดนะป่ะ
โอ้ต้องใส่ปาก
เบ็ดปลาได้สามนาทีเบิกสุ่ม
เบ็ดเท่านั้นจนมารุดเลยสลับใส่เบ็ดใส่เหยื่อกบเลย
สวัสดีพี่น้องแห่งกระตูบเบิ่งว่า มื้อเช้าไปแห่งตูบแห้ง
เอาคือบ่ใหญ่ ไก่
พูดแล้ว
ในแซ่กบมึงได้นะจื้อบ่
ถือตีคู่ทาง
จื้อบ่เด้นะกลัวตัวเต้นตัวอยู่นะนี่ๆๆกูเต้นตัวเต้นอยู่นะกลัวมึงได้นะ
นี่ยังห่าง
แม่นถอกได้นี่นะ เออคือบ่ได้ปานใดวะ
ก็กี่ตัวยัง จะใส่น้ำลายตอน รู้สึกว่าน้ำลายน้ำลายนะ
อืม
ตอนเช้าเขาได้ลาย แถวนั้น
ป้าเฮ็ดขากูไปเอาคักๆ น่ะให้เด้นะบ่เห็นหน้าแม่กะตรุกตรุกตรุตรุก ไปแต่จักโมงคือถือโคมไปเนี่ยยามยามเบ็ดนะ สี่โมงครึ่ง ตื่น ตื่นเด็กพี่น้องกลางเว้นมาหมอกันนอน หมอพยายามเบ็ดแต่เด็ก ว้ายล่อสิปีนแล้ว ล่อนะมันติปีนแล้ว ล่อมันติปีนแล้วอยากออกนั่น มามามา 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 เบิ่งเนี่ยนะมันเปื้อนนะซักก็คือเก่าอันนี้นะจักสิเฮ็ดอันใดมันเป็นข้าวสารมาแหละ ไปก็ได้เพียงเด้อพอๆกันคลิปใหม่ได้เพียงเด้อพอๆกันคลิปใหม่จ้า